สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดกุ้งดองน้ำปลากันเนาะจ้ะพี่น้อง ขั้นแรกข้อยก็ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งขวดเนาะ หนึ่งขวดน้อย หนึ่งขวด อ่า ห้าร้อย มิลลิลิตร นะจ้า ขั้นที่สองข้อยก็ใส่น้ำปลาลงไปตามที่ข้อยกำหนดนี่ล่ะ สูตรของข้อยนี่ล่ะพี่น้อง บาดนี้ข้อยก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเด้อพี่น้องเอ๋ย เอาใส่มันลงไปแล้วก็คนลงไป คนลงไปในเตาแก๊สนะจ๊ะ เปิดแก๊สก็ให้อ่าน้ำตาลมันละลายเนาะจ้า ก็คนคนคนไปเนาะพี่น้องเนาะ พอคนไปน้ำตาลก็เริ่มละลายแล้ว เห็นบ่พี่น้องหั่นน่ะ น้ำตาลข้อยก็เริ่มละลายแล้วเด้อจ้า อะ พอน้ำตาลละลายเสร็จปึ๊บ อ้าว เราก็ถิ้มไว้เนาะพี่น้อง ก็คนไปอีกจักหน่อยพู้นให้มันเดือดฟุ้มๆขึ้นเห็นบ่ นี่ ของข้อยน่ะเห็นบ่นั่น เดือดขึ้นแล้วนี่ เอาเอามันเดือดขึ้นแล้ว บาดนี้ก็คือว่าน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำเปล่าสุกรวมกันหั้นล่ะ เอาบาดนี้เราก็ปิดแก๊สถิ้มไว้ให้มันเย็นเนาะ พอเราถิ้มไว้ให้มันเย็นแล้วบาดนี้เราก็มาหั่นเครื่องเคียงมันไว้เนาะ เครื่องใส่นำกันก็คือกระเทียมเนาะจ้า นี่เราก็มาหั่นไว้ยามเราสิดอง ยามเราสิหยัง เราแล้วแล้วเราก็จั่งเอากระเทียมนี่ใส่เนาะจ้ะ แต่เราหั่นท่าไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ อืม เอาบาดนี้ก็หั่นไป พอหั่นไปแล้วจักคราวหนึ่งเนาะ ก็มาหั่นบักพริกนำเด้อจ้า นี่พริกนี่ก็พริกฟรีซคือเก่าล่ะพี่น้อง พริกสดที่ข้อยซื้อมานั่นล่ะ ก็ฟรีซแข็งไว้ข้อยก็เอาออกมาเด็ดขวนมันถิ้มเนาะ แล้วข้อยก็ล้าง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 เสร็จล้างคู่กับกระเทียมเสร็จแล้วนี่ล่ะ ข้อยก็เอามาหั่นไว้โรยมันนี่หั่นแล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่เอาบาดนี้ นี่จ้ะข้อยหั่นแล้วแล้ว หั่นแล้วแล้วบาดนี้สั่วน้ำสิเย็นอีกเนาะ เราก็มาแกะกุ้งถิ้มไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิย่างไปซื้ออันกุ้งอยู่อันพู้นล่ะ อยู่หม้องขายของทะเลพู้นล่ะพี่น้อง บาดนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเฮ็ดมามันก็ค่ำพี่น้องเอ๋ย ก็เลยบ่ได้ย่างไปพู้น ก็เลยได้เอากุ้ง กุ้งกล่องกุ้งฟรีซอันจากมาร์ทนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ได้มามันเป็นน้ำแข็งนี่ล่ะจ้า อะ ข้อยก็เอามาแกะเปลือกแกะมันออกนะ เด็ดหัวมันออกนะนี่จ้ะนี่ กล่องหนึ่งข้อยก็บ่รู้ว่าเท่าใดดอกนะแต่ประมาณสองหมื่นหรือหมื่นกว่าวอนนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยก็บ่รู้คือกัน บิลมันข้อยก็อ่านบ่ออกนะจ๊ะ มันก็คิดรวมที่ข้อยซื้อของทั้งเบิดก็สี่หมื่นกว่าวอนนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า ข้อยก็ได้กุ้งมา ข้อยก็ฟ้าวมาแกะจนกว่าถ้าน้ำมันเย็นเนาะพี่น้องเอ๋ย แกะหัวแกะเปียกแกะอิหยังมันก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ก็พอได้แต่หาว่าแซ่บนี่ล่ะ เอาดองไว้กินใส่ตำส้มตำบักหุ่งตำบักแตงตำหยังเรา บ่ซั้นก็กุ้งดองจิ้มน้ำจิ้มซีฟูดพี่น้องเอ้ย แซ่บแรง เอาแกะไปแกะมาก็สิเบิดแล้ว เอาพี่น้องเบิ่งพู้น เอาเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งเอาแกะให้มันเบิดซะ อือ ไป แกะไป เอ้า พุ้นน่ะ อือ แกะให้มันเบิด บ่ได้หลายดอกพี่น้อง เอานี่ แกะออกมาก็ได้ส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย พอแกะมาแล้วเนาะ เฮาก็มาจิ้มดากมันนะพี่น้อง เอาไม้จิ้มดากมัน อันนี้ข้อยก็ถ่ายบ่ฮอดนะพี่น้อง ต้องขออภัยเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ จิ้มแล้วก็ดึงไส้ดำๆมันน่ะออก ปกติถ้าเฮาเฮ็ดตำกุ้งสดตำหยัง เฮาก็สิผ่าแม่นบ่ เฮาก็สิผ่าหลังมันแล้วก็ดึงออก แต่ว่าเฮ็ดกุ้งดองอันนี้เฮาบ่ต้องผ่าเด้อพี่น้อง เพราะเฮาอยากได้ให้มันเป็นตัวงามๆนะจ้า อืม ไป เอาก็แหย่ดากมันไปพี่น้อง แหย่หางมันล่ะ แหย่แล้วก็ดึงอันไส้ดำๆมันน่ะออกไปบาดนี้ อือ แหย่ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิเบิดพู้นล่ะพี่น้อง ไป แหย่มันเข้าไป อือบาดนี้เนาะ เออ พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เห็นนะ เห็นบ่ ข้อยก็แหย่มันจนสิแล้วพู้นพี่น้อง เว้าไปมันก็โดนอยู่เด้อ กว่าข้อยสิแหย่แล้วแต่ละโต กว่าสิได้กินกุ้งดองพี่น้องเอ้ย ซื้อเขากินซะว่าก็แล้ว แต่ก็ว่าอย่างน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย อันข้อยก็อยากเฮ็ดเนาะ อื้อ ก็ยังว่ามักกินมักเฮ็ด ชื่อเพจข้อยเนี่ย เอ้า ก็ต้องเฮ็ดไปแหละพี่น้องเอ้ย อื้อ เหลือบ่จักโตดอกพุ้น เอ้า เนาะ ก็ยังว่าเพจมักกินมักเฮ็ด เฮาก็ต้องมักกิน เฮาก็เฮ็ดพร้อม บาดนี้ เอา พอเฮ็ดแล้วแล้วก็เอาเกลือมาล้างเด้อพี่น้อง อือ หมักมันไว้จักคราว เกลือนี่ก็ได้ อืม หมักถิ่มไว้เนาะ อ่ะ ถิ่มไว้จักคราวแล้วเฮาก็ล้างน้ำ ปกติคันคนบ่อันนี้เขาสิใส่โซดาก็ได้เด้ แต่ข้อยบ่ใส่ดอกโซดานะ มันแพง เอาไว้กินกับเหล้ามันจั่งแซ่บกว่า มันจั่งได้ฟีลกว่า บ่ต้องเอามาล้างปลาหมึกดอกเนาะพี่ เออ บ่ต้องเอามาล้างอัน ขออภัยในการพูดผิดเด้อจ้า บ่ต้องเอามาล้างกุ้งดอกพี่น้อง มันแพง เอาไปกินกับเหล้าพุ้น อืม กุ้งนี่ล้างน้ำเกลือมันก็เซาคาวแล้วล่ะพี่น้องพุ้น ล้างไปเรื่อยๆ พุ้นล่ะ ล้างจักสามเที่ยสี่เที่ยพุ้นล่ะ เอาไป ล้างไป ล้างไปเรื่อยๆนะพี่น้อง อืม บาดนี้เห็นบ่พุ้น อืม พอล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ โตเริ่มใสแล้ว ขาวจุนบุน บาดนี้ เอา ใส่ตะแกรงไว้ เห็นบ่พี่น้อง พุ้น ใส่ตะแกรงแล้วก็โตขาวจุนบุน เอา บาดนี้ฮอดยามมันแล้ว มันก็เย็นแล้วเนาะ น้ำมันที่เฮาเฮ็ดไว้น่ะ บาดนี้เฮาก็มาเรียงกุ้งพี่น้อง เอา บ่ต้องเรียงสวยงามดอกพี่น้อง เพราะเฮาเฮ็ดกินกันเองเนาะ อื้อ บาดนี้ เอา เรียงไป อืม นี่ล่ะ ตามที่เฮาถนัดนี่ล่ะ ตักน้ำมันใส่เด้อพี่น้องเอ้ย ตักน้ำมันจนท่วม บาดนี้ อืม ตักลงไปน้ำที่เฮาเฮ็ดไว้นะ ตักแล้วแล้วเนาะ เฮาก็ใส่เคี่ยงที่เฮาหั่นไว้ตอนที่เฮาท่าน้ำเย็นล่ะ อ้าว เอาใส่ลงไป บาดนี้ กดกดเคี่ยงมันลงไปจักหน่อย อ้าว บาดนี้ล่ะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย